I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ line up 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลล่าสุดการปะทะเวสต์บรอมวิช คาดการณ์ 11 ตัวจริงของดันลิเวอร์พูลนะครับในเกมเปิดรังปะทะเดอะบาสกินเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้จวด ความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล 2020-2021 ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคมคู่ที่น่าสนใจนะฮะหนแดนลิเวอร์พูลของพวกเราทีมจ่าฝูงนะครับหนาวมากจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเดอะบาสกินเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเริ่มแข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้เป็นศึกสัตว์ปีกนะฮะไผ่สิจิกไผ่พอไม่น้องทางเมือง เกมนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหวังพาทีมเก็บ 3 คะแนนให้ได้เพื่อทำแต้มฉีกหนีคู่แข่งที่กำลังไล่ตามมาแต่เกมนี้ก็ยังจะไม่มีเวอร์กิลฟานไดส์กับโจโกเมส2ประกันหลังตัวหลักที่ยังบาดเจ็บและต้องรอเช็คความฟิตของเชดันชาคิลี่กับเจมส์มิลเนอร์ว่าจะพร้อมหรือไม่นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะทั้งสองคนนี้ไม่มีอะไรให้ต้องได้เป็นห่วงกันนะครับเพราะว่า2คนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงสนามอยู่แล้ว แต่ปกติทั้งคู่ก็ไม่ใช่ตัวจริงของเจอร์เก้นคล็อปที่จะส่งลงสนามไม่บ่อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นจึงไม่น่ามีผลกระทบกับทีมมากนักนะฮะในขณะที่ติโก้ อัลคันตราแม้จะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ก็ยังไม่น่าจะฟิตเต็มสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเกมนี้ฉะนั้นจะได้พักอีกนัดหนึ่งนะครับส่วนขุมกำลังต่างๆในตำแหน่งอื่นๆพร้อมลุยกันทุกคนนำมาโดยโมซาลาโรเบโตเฟอร์มิโนและพอนเดตซาดิโอมาเน่ เราไปดู 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจากการคาดการณ์ของ thisisanfield.com นะครับจวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องจวดอย่างเดียวศาสนาบ่มีดอกศาสตร์นี่จวดอย่างเดียว ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยอาริสัน เบเกอร์ผู้รักษาประตูกองหลัง 4 คนประกอบไปด้วยแอนดรูว์ โรเบร์ตสันโจเอลมาติปฟาร์มโยเทนส์อเล็กซานเดอร์อาโน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สันเคอร์ติสโจนจอร์จิโยวานดุม ส่วน 3 ประสานในแดนหน้านะครับหินเหล็กไฟได้แก่ซาดิโอมาเน่โมเมดซาลาและโรเบโตเฟอร์มิโนผู้จัดการทีมเจเคนคลับแฟนๆชอบหรือเปล่านะครับสำหรับ line up นี้นะครับก็เป็น line up เดิมนะฮะที่ถล่มคริสตัลพาเลซไป7-0 ขาดว่าไม่ขี่ใส่ลวดครับก็ใช้ชุดเดิมนะฮะเล่นระบบเดิมเลย 4-3-3 นะครับแน่นอนอยู่แล้วเป็นเกม pressing แล้วก็ เป็น gegenpressing เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเข้า pressing ใส่เวสต์บรอมวิชนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้น่าจะมีสกอร์แบบถล่มทลายนะฮะ รอไปก่อนเจอร์เก้นคล็อปยันไม่รีบส่งติอาโก้ลงสนาม เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษยืนยันว่าติอาโก้อาคันตรา กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนยังจะไม่มีชื่อในเกมที่จะพบกับเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนเดอะบาสกินในวันอาทิตย์นี้ตามการรายงานจาก liverpool.com กองกลางทีมชาติสเปนนะครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บลงมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในสัปดาห์นี้ ซึ่งคาดการณ์กันว่าเขาน่าจะพร้อมในการกลับมาลงสนามหลังปีใหม่ โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในเกมเจอกับเวสต์บรอมวิชในวันอาทิตย์นี้ไว้ว่า ตีโก้กลับลงสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรกแต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน เราจะไม่รีบเร่งเรื่องนี้หรอกนะครับ ในส่วนคนอื่นๆนั้นใกล้ฟิตสมบูรณ์แล้วเชดันชากิลีก็ซ้อมได้ดี เจมส์มิลเนอร์ก็ลงซ้อมได้เต็มที่ใน session สุดท้ายเมื่อวานนี้ เรายังมีเวลาซ้อมก่อนที่จะตัดสินใจเจอร์เก้นก็กล่าว แต่ตีเอโก้จะยังไม่ได้ลงแน่นอนในแมตช์ที่เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน Boxing Day หาลือโหด เหลือเพียงแค่ไม่กี่วันก็จะก้าวเข้าสู่ปี 2021 นะครับ ถ้าหากมองย้อนกลับไปในปี 2020 ก็ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสของแทบทุกคน หลังจากที่การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปทั่วโลก วงการลูกหนังก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รับผลกระทบแบบตรงๆ เมื่อช่วงกลางปีก็ต้องหยุดเตะไปก่อนนาน 3 เดือน จนโปรแกรมต้องมาอัดแน่นกันตอนปลายปี ซึ่งคนที่ได้รับบทหนักที่สุดก็คงจะเป็นนักฟุตบอล ที่ต้องกรำศึกหนักจากคิวเตะที่ถี่ยิบ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทบจะเป็นลีกที่ใหญ่ที่สุดในลีกเดียวในยุโรปที่ยังเดินหน้าเตะกันในช่วงคริสต์มาสต่อจนถึงปีใหม่ หรือแฟนบอลรู้จักกันในชื่อของ Boxing Day เรียกได้ว่าช่วง Boxing Day เป็นช่วงที่หาฤโหดที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ เพราะโปรแกรมถี่ยิบ 6-7 วันก็ต้องเตะกันถึง 3 นัดด้วยกัน ถ้าทีมไหนโชคดีก็พอได้หายใจ แต่ถ้าทีมไหนโชคร้ายก็เตะกันวันเว้นวัน ยกตัวอย่างเช่นสิงห์บลูเชลซีเมื่อค่ำคืนนี้ลงเตะกับอาร์เซนอลไปหมาดๆวันจันทร์ก็เตรียมลงดวลกับอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่า 48 ชั่วโมงลงเตะถึง 2 นัดกันเลยทีเดียว งานนี้เล่นเอาแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซีออกมาโวยวายเพราะเสียเปรียบทีมที่กำลังแย่งแชมป์อย่างลิเวอร์พูลสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเฉพาะ 2 ทีมแรกได้พักถึง 4 วัน ส่วนปีศาจแดงได้พัก 3 วัน ในช่วงของ Boxing Day นั้นนะครับจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าอันดับบนตารางคะแนนขึ้นขึ้นงงลงกันแบบพรวดพลาดเลยทีเดียว โดยเฉพาะหัวตารางที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่ นั้นห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เพราะถ้าหากแพ้ขึ้นมาก็มีโอกาสโดนทิ้งห่างสูงทีเดียว มาดูโปรแกรมบรรดาทีมที่อยู่หัวตารางในการไล่ล่าแชมป์กันนะครับว่ามีใครเจอใครกันบ้าง เริ่มต้นที่จ่าฝูงลิเวอร์พูลในแมตช์แรกจะพบกับเวสต์บรอมวิชในวันที่ 27 ธันวาคมนี้เตะที่แอนฟิลด์แมตช์ที่ 2 จะไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ควันที่ 30 ธันวาคมนะครับ และแมตช์ที่ 3 พบกับเซาท์แฮมป์ตันในการออกไปเยือนเซนต์แมรี่ที่วันที่ 4 มกราคม รองจ่าฝูงเอเวอร์ตันนะครับ จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งก็ชนะไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ 1-0 และจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะในวันที่ 28 ธันวาคมในการออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียม และแมตช์ที่ 3 เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยจะเป็นการเล่นในบ้านนะครับในวันที่ 1 มกราคมนะครับ ส่วนทีมอันดับที่ 3 นะครับเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเสมอไปแล้ว 2-2 ในวันที่ 26 ธันวาคม นัดที่ 2 จะไปเจอพาเลซนะครับในการออกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คในวันที่ 28 ธันวาคม และนัดที่ 3 เจอกับนิวคาสเซิลในการออกไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับในวันที่ 3 มกราคม อันดับที่ 4 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-2 นะครับและแมตช์ที่ 2 พวกเขาจะไปเล่นในบ้านของตัวเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันที่ 29 และ นัดที่ 3 นะครับเจอกับอาร์เซนอลโดยการเตะ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันนะครับในวันที่ 1 มกราคม เมื่อมองจากโปรแกรม 5 อันดับแรกแล้วนะครับคาดการณ์ว่าจะฝูงหงส์ด่างค่อนข้างสบายนะครับไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้ไม่ได้ตึงมือสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแข็งแถมช่วงเวลานี้ก็ยังค่อนข้างเหมาะเจาะซึ่งก็ได้พักเยอะกว่าอีกทั้ง 4 ทีมที่กล่าวมานี้ซึ่งหนักสุดก็คงหนีไม่พ้นเชลซีของพี่แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเพราะน่าจะโปรแกรมจะหนักแล้วในช่วงแรกๆก็ยังเตะติดกันหลายๆนัด หากพลาดโอกาสลุ้นแชมป์ลีกก็หนักเข้าไปอีกส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มเข้าที่เข้าทางก็งานไม่ง่ายนะครับขึ้นอยู่กับว่าเกมกับ เลสเตอร์ซิตี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งก็เสมอไปแล้วนะฮะอย่างนั้นก็สะดุดก็กลับไปอยู่ที่ 3 นะฮะอย่างไรก็ตามก็จะประมาทไม่ได้ลิเวอร์พูลนะฮะ แม้ว่าคู่ต่อสู้จะไม่หนักก็จริงแต่ห้ามประมาทถ้าหากพลาดท่าเหมือนเกมที่โดนอาร์เซนอลมายิงถึง7-2 ก็อาจจะทำให้เป๋ไปก็ได้เรียกได้ว่าเกม Boxing Day นั้นก็เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในช่วงหนึ่งของลีกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือทีมที่กำลังหนีตกชั้นก็ต้องเน้นกันแบบเต็มที่แม้ว่านักเตะจะมีการล้าแต่ก็ต้องทนนะครับเพราะถ้าพลาดท่าพ่ายติดกันมีโอกาสจะหลุดวงโคจรค่อนข้างสูงนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 ธันวาคมนะครับวันนี้นะฮะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับไปชมไลฟ์สดที่ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามทั้ง2ช่องทางนะครับแล้วมาเจอกันนะฮะ3แต้มอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.